สวัสดีเด้อจ้า เอื้อย Tutaphafan ค่ะ พ้อกันอีกแล้วจ้า คลิปนี้ก็บอกว่าสิเหรอ คลิปนี้ก็บอกว่ามา เอื้อยนะพาย่างนี่ค่ะ ออกกำลังกายค่ะ ออกกำลังกาย พาย่างรอบๆ บริเวณอันเนี่ยค่ะ บริเวณบ้าน รอบๆ มาย่างนำกันเด้อ อากาศดีดี อากาศดี มาย่างนำเอื้อย ก็เลยออกมาข้างนอกกัน ย่างจักหน่อยเนาะจ้ะเนาะ ออกกำลังกายกันมา มาค่ะ ลุยไปด้วยกันจ้า ลุยไปกับเอื้อย Tutaphafan เด้อจ้า ล้วนเหลืออากาศดีพ่อแม่พี่น้องเอ๋ย เมืองพันกันนะ เอ็ดอันสร้างอันทางรถรางใหม่จ้ะ นี่ ไปถ่ายให้เบิ่ง รถรางก็บ่ได้แล่นเป็นบางอัน แล่นเป็นบางเบอร์จ้ะ เป็นบางอันนั้น เป็นบางสาย บางสายก็หยุดแล่นไปแล้ว ก็เพิ่นเอ็ดใหม่ก็ต้องใช้เวลานานนิดนึงค่ะ ครึ่งปีเนาะ เอ้ยว่าเนาะ ประมาณนั้นแหละ ไปทางตรงบ่ได้ค่ะ มันปิด ก็ต้องอ้อมมาทางนี้ อันนี้ก็ปานออกกำลังกายกับเอื้อยเนาะจ้ะเนาะ กันย่างออกกำลังกายกัน อากาศดี แดดอ่อนๆ ลมแบ่งเบา ลมก็เบาๆ ค่ะ อันนี้ก็อีกบรรยากาศอีกทางด้านหนึ่งค่ะ ทางรอบทางเฮือนเอื้อยที่เอื้อยอยู่ อันนี้ย่างออกมาก็ประมาณสัก 20 นาที ถึงมาถึงตรงนี้ เอื้อยก็ย่างมาเรียบร้อยแล้ว เอื้อยก็เลยขากลับเอื้อยก็เลยถ่ายอันวิดีโอไปนำ ค่ะ นี่ก็อีกบรรยากาศหนึ่งค่ะ กับสไตล์เอื้อย Tutaphafan ค่ะ พาย่างออกกำลังกาย มันสิยังเหิงอยู่ เอื้อยสิอัน เนาะ มันน่ะเหิงโพดเนาะ ก็ส่ำนี้ก่อนบ่เนาะ เบิ่ง เบิ่งอันนกเป็ดน้ำยินน้ำโล้นเหลืองาม เอาส่ำนี้ก่อนนะจ๊ะเด้อ เจอกันคลิปหน้าเด้อจ้า สวัสดีเด้อค่ะ